ในบ้านที่สวยงาม มีแฮปปี้ เจ้าปอมเมอเรเนียน และลูกแมวน้อยอาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่ง ลูกแมวน้อย เห็นขนมวางอยู่บนโต๊ะ
ลูกแมวน้อยเริ่มเอื้อมมือไปหยิบขนม
แฮปปี้เฝ้ามองเจ้าลูกแมวน้อยอยู่ เมื่อเห็นเช่นนั้นก็เข้ามาห้าม
แฮปปี้บอกเจ้าลูกแมวน้อยว่าทำแบบนั้นไม่ดีนะ การหยิบเอาของของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต คือการลักขโมย ซึ่งเป็นสิ่งไม่ดี
ของที่มีเจ้าของ ถ้าเราเอาของเขามา เจ้าของเขาต้องเสียใจที่ของเขาหายไป ตัวเราก็ต้องไม่สบายใจที่เอาของคนอื่นมา อย่าทำนะ เข้าใจไหม แฮปปี้สอนเจ้าลูกแมวน้อยฟัง เข้าใจแล้ว และสัญญาว่าจะไม่ทำอีก น้องๆ หนูๆ ก็เหมือนกันนะคะ เห็นอะไรของคนอื่น อย่าอยากได้เอามาเป็นของเรา แม้แต่ขนมที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อมา ถ้าไม่ได้บอกให้เรารับประทานได้ หนูๆ ก็จะหยิบเอามารับประทานเองไม่ได้นะคะ ต้องขอคุณพ่อคุณแม่เสียก่อน ถึงจะเป็นเด็กดีนะคะ